คุณผู้ชมคะช่วง สองสาม ปีมานี้กระแสชื่นชอบศิลปินเกาหลีใต้หรือว่าวง เคป๊อป ได้ขยายออกไปสู่ระดับโลกนะคะและได้เห็นการขับเคลื่อนในประเด็นต่างๆของศิลปินวงเกาหลีใต้เหล่านี้และทำให้มีแฟนๆจำนวนมากเดินหน้าทำตามค่ะเพื่อที่จะเดินหน้าให้กับศิลปินที่พวกเขาชื่นชอบอย่างเช่นการรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้เห็นศิลปินเกาหลีใต้ออกมาขับเคลื่อนกันอย่างชัดเจน ทางคุณวิภาปิ่นแก้วได้คุยกับหนึ่งในแฟนคลับของศิลปินเกาหลีใต้ทั้งในไทยและอินโดนีเซียถึงความชื่นชอบและสาเหตุที่พวกเขาออกมาร่วมขับเคลื่อนและรณรงค์ไปพร้อมกับศิลปินที่พวกเขาชื่นชอบค่ะ
Hi, this is Blackpink.
คลิปวิดีโอสมาชิกวง Blackpink พูดถึงผลกระทบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทั่วโลก
This is our planet. This is our future. Climate change affects us all.
พร้อมเชิญชวนให้บรรดาแฟนคลับร่วมตระหนักถึงประเด็นนี้ คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่เพื่อรณรงค์เมื่อปลายปีที่แล้ว มีผู้ชมกว่า สิบ ล้านครั้ง ต่อมานายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันแห่งสหราชอาณาจักร แต่งตั้งให้พวกเธอเป็นทูตประชาสัมพันธ์การประชุมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของสหประชาชาติครั้งที่
The documentary showed us how precious our vulnerable it is right now.
ยี่สิบหก หรือ คอปยี่สิบหก ที่จะเกิดขึ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ มีอังกฤษเป็นเจ้าภาพ
So we're losing more.
นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของศิลปินเกาหลีใต้ที่ออกมาขับเคลื่อนประเด็นสิ่งแวดล้อม ไม่เพียงแต่ศิลปินเท่านั้น เหล่าบรรดาแฟนคลับของพวกเขาหลายประเทศ โดยเฉพาะในอินโดนีเซีย เห็นปัญหาต้องการขับเคลื่อนการตัดไม้ทำลายป่าอย่างรวดเร็วในปาปัวอินโดนีเซีย พวกเขาต้องการกระตุ้นให้สังคมถกเถียงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและผลกระทบ จึงเกิด แฮชแท็ก เซฟปาปัวฟอเรสต์ ที่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในอินโดนีเซีย นอกจากนี้แฟนคลับศิลปินเกาหลีใต้ในอินโดนีเซียยังระดมทุน หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สาม ล้านบาท ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมและแผ่นดินไหวในอินโดนีเซีย การขับเคลื่อนทางสังคมในประเด็นต่างๆ แฟนคลับศิลปินเกาหลีใต้ในอินโดนีเซียได้รับแรงบันดาลใจมาจากไอดอลของพวกเขา
It's kind of big uh, for for the K-popers that doing uh, a movement, uh, because we uh, other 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 people outside the, the K-popers start to not uh, underestimate the K-popers, something like that. Um, oh, they can do they can do better. Or they can do a good things, uh, except except uh, apa, only only praise their idols or something like that. Oh, they can they can make a good movement for the for the climate change and for other social issues, something.
ไทย PBS ได้พูด
Uh, we use
คุยกับกลุ่มแอด
our social media to,
มินอี แอล เอฟอินโดนีเซีย
to share about, uh,
กลุ่มแฟนคลับศิลปินเกาหลีใต้ที่ขับ
to invite the fans to
เคลื่อนทางสังคม เธอบอกว่านอกจากการขับเคลื่อนประเด็นสิ่ง
donate to the organization, and then
แวดล้อม ยังมีอีกหลายเรื่องที่พวกเขารวมตัวกันช่วย เหลือสังคม
also we calling last time. Uh, last time is uh, omnibus law about the labor rules that government makes that uh, it it what is called. It's not a good result for the laborers. That that's why the K-popers make a movements uh, and uh, talking in the social media with the hashtag, and the hashtag is blow up and make made it as a trending topic in Indonesia for one day or even three days.
ขณะที่แฟนคลับศิลปินเกาหลีใต้ในไทย พวกเขาใช้ Twitter เป็นเครื่องมือสื่อสาร ทั้งการทวิตข้อความและรีทวิต พวกเขาขับเคลื่อนประเด็นสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และการเมือง
สิ่งที่เราสามารถทำได้เนี่ยคือการ spread awareness คือการสร้างความตระหนักรู้ในในเรื่องที่แบบเป็นประเด็นปัญหาอยู่ตอนนี้ว่าแบบเอ้ยตอนนี้เนี่ยสังคมมันกำลังต้องการความช่วยเหลือในด้านนี้ด้านนี้อยู่นะอะไรเงี้ยแล้วเราเนี่ยในฐานะที่แบบเราก็เป็นคนคนหนึ่งในสังคมเหมือนกันเราสามารถช่วยอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
การติดแฮชแท็กข้อความที่พยายามจะขับเคลื่อนสื่อสารกับคนนอกกลุ่ม เป็นอีกวิธีการหนึ่งของกลุ่มแฟนคลับศิลปินเกาหลีใต้ในไทย เพื่อต้องการกระจายข้อมูลข่าวสาร ผู้ที่ชื่นชอบศิลปินเกาหลีใต้มากว่า สิบ ปี เล่าจุดเริ่มต้นการขับเคลื่อนสังคม มาจากการรวมกลุ่มแลกเปลี่ยนข้อมูลศิลปินที่พวกเขาชื่นชอบ รวมถึงพวกเขาได้เห็นการรณรงค์กิจกรรมต่างๆ ที่ศิลปินในดวงใจพยายามขับเคลื่อน
คือมันอาจจะดีตรงที่เราอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าบอนหรือว่าแบบสายใยต่างๆที่แบบมันเชื่อมถึงกันได้แล้วมันทำให้เหมือนแบบเรารู้สึกว่าเราพูดภาษาเดียวกันเราคุยภาษาเดียวกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันทำให้เหมือนแบบเวลาเราส่งข้อมูลส่งอะไรเข้าไปเงี้ยมันทำให้แบบคนเนี่ยรับรู้ได้ค่อนข้างรวดเร็วอะไรเงี้ยค่ะจากจากในกลุ่ม community นั้นๆนะคะแล้วก็แบบสามารถส่งต่อข่าวสารต่างๆได้รวดเร็วขึ้นไปอีกผ่านแบบว่าตามกลุ่มตาม community ต่างๆคือแต่ละคนก็อาจจะมีกลุ่มหรือว่าความสนใจที่ต่างกันแต่ถ้าสมมติว่าเรามีสิ่งที่มันเป็น common ground เดียวกันอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้แบบสมมติว่ากลุ่ม A เห็นแบบว่าแชร์ร่วมกันในกลุ่ม A แล้วทีนี้มีคนในกลุ่ม A เนี่ยที่อยู่ในกลุ่ม B อีกกลุ่มหนึ่งมันก็ทำให้เหมือนแบบมันสามารถ spread ไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
นอกจากการขับเคลื่อนด้านสิ่งแวดล้อมของศิลปินเกาหลีใต้ วง บี ที เอส ออกมาขับเคลื่อนประเด็นยุติความรุนแรง และพวกเขายังบริจาคเงิน หนึ่ง ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สามสิบ ล้านบาท รณรงค์ต่อต้านการเหยียดสีผิวในอเมริกา ทำให้แฟนคลับของพวกเขาต้องการช่วยเหลือด้วย จึงใช้ แฮชแท็ก White Lives Matter ทำให้ข้อความที่ระบุถึงการเหยียดสีผิวหายไปจากฟีด การแสดงจุดยืนของศิลปินเกาหลีใต้ที่สนับสนุนประเด็นต่างๆ ทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับที่ชื่นชอบต้องการสนับสนุนในสิ่งที่ศิลปินในดวงใจของพวกเขาได้รณรงค์ รวมถึงยังต่อยอดทำกิจกรรมเพื่อขับเคลื่อนสังคมอีกด้วย